แรงมาก ชาวเน็ตบังเอิญเจอซ่งจู่เอ๋อในห้าง ถูกพนักงานซุบซิบระยะเผาขน หลังหายหน้า แปด เดือน เซ่นข่าวลือเลี่ยงภาษี ทำชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น เป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงดาวรุ่งมากความสามารถที่ถูกพูดถึงอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับซ่งจู่เอ๋อร์นางเอกสาวสวยหน้าตาน่ารักที่เคยฝากผลงานทางด้านการแสดงเอาไว้อย่างมากมายหลายเรื่องทั้งหนังและซีรีส์หลังจากที่ได้เริ่มเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่ยังเด็กและมีผลงานเรื่องแรกในปี สองพันห้า ซึ่งด้วยความสามารถที่โดดเด่นของเธอบวกกับใบหน้าที่น่ารักก็ยิ่งทำให้เธอได้รับความสนใจพร้อมกับผลงานทางด้านการแสดงออกมาให้แฟนๆได้รับชมอยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้เธอยังได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมในรายการฮัวติ้งอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบหก อีกด้วย และในปี สองพันยี่สิบสาม เจ้าตัวก็ได้มีการออกมาโปรโมทซีรีส์เรื่องใหม่ที่ได้เล่นคู่กับพระเอกหนุ่มสุดหล่อมาดนิ่งอย่างหลิววี่หนิงในเรื่อง The Prisoner of Beauty ปรปักษ์จำนน ซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่ถูกสร้างมาจากนวนิยายชื่อดังที่ถูกแฟนๆพูดถึงตั้งแต่ยังไม่เริ่มเปิดกล้องเลยด้วยซ้ำและเมื่อมีการปล่อยตัวอย่างออกมาก็สามารถเรียกกระแสจากแฟนๆได้อย่างถล่มทลายจนทำให้ผู้คนเริ่มมีการพูดถึงชื่อของซ่งจู่เอ๋อเป็นอย่างมากในเวลานั้น แต่ในขณะที่เส้นทางการเป็นนักแสดงของเธอกำลังไปได้สวยก็ได้เกิดเรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับเธอขึ้นเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่มีอดีตพนักงานได้ออกมากล่าวหาว่าซ่งจู่เอ๋อนั้นมีการจงใจทำสัญญาเพื่อหลบเลี่ยงภาษีเป็นจำนวนเงินกว่า สี่สิบห้า ล้านหยวนหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองร้อยสิบห้า ล้านบาทซึ่งหลังจากที่มีข่าวลือนี้ออกมาก็ยังไม่ได้มีการตรวจสอบหลักฐานที่แน่ชัดแต่ทางสื่อและทางโซเชียลมีเดียต่างๆของจีนทุกแพลตฟอร์มต่างพากันลบชื่อและวิดีโอโฆษณาของซ่งจู่เอ๋อออกทั้งหมดเพื่อรอจนกว่าจะมีการตรวจสอบในเรื่องนี้ให้แน่ชัดนอกจากนี้ข่าวลือดังกล่าวก็ยังมีผลไปถึงซีรีส์ที่เธอทำการแสดงอย่างเรื่องปรปักษ์จำนนที่แฟนๆต่างรอคอยจำต้องถูกระงับการฉายไปแบบไม่มีกำหนดไปในทันทีและเรื่องนี้ยังส่งผลกระทบไปยังธุรกิจครอบครัวของเธออีกด้วยโดยถูกมองว่าเป็นการทำธุรกิจที่ไม่โปร่งใสทำให้ในตอนนั้นไม่มีผู้จัดคนไหนอยากที่จะร่วมงานกับเธออีกเลยและจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีการออกมาประกาศผลการสอบสวนในเรื่องนี้อย่างเป็นทางการเรียกได้ว่าเป็นมรสุมครั้งใหญ่ของชีวิตของซ่งจู่เอ๋อเลยก็ว่าได้ แต่ล่าสุดหลังจากที่เจ้าตัวหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนานกว่า แปด เดือนจากข่าวลือการหลบเลี่ยงภาษีในครั้งนั้นก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์เรื่องราวที่ได้บังเอิญเจอกับซ่งจู่เอ๋อที่ห้างสรรพสินค้าลงในแอปเซียวหงซูโดยเธอนั้นได้โพสต์เล่าเรื่องราวที่บังเอิญเจอกับซ่งจู่เอ๋อเอาไว้ว่าในขณะที่เธอกำลังเลือกซื้อน้ำหอมอยู่นั้นก็ได้ยินพนักงานในร้านซุบซิบพูดถึงเรื่องทางบ้านของซ่งจู่เอ๋อเธอก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงได้พูดกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำให้เธอได้ตะโกนถามพนักงานไปว่าซ่งจู่เอ๋อไม่ใช่กำลังเดือดร้อนเพราะหลบเลี่ยงภาษีอยู่หรอจึงหลังจากที่เธอนั้นได้ถามออกไปแบบนั้นก็ทำให้พนักงานภายในร้านถึงกับหน้าเหวอแล้วก็เงียบกันหมดหลังจากนั้นพนักงานคนหนึ่งในร้านก็ได้มีการมากระซิบบอกกับเธอว่า ซ่งจู่เอ๋ออยู่ข้างหลังเธอ และพอเธอหันกลับไปก็ได้เจอกับซ่งจู่เอ๋อจริงๆ ซึ่งถึงแม้ว่าซ่งจู่เอ๋อจะใส่แมสใส่หมวกปิดหน้าปิดตาไว้ แต่เธอก็ยังจำได้ทำให้เธอรู้สึกขายหน้ามากที่พูดถึงซ่งจู่เอ๋อไปแบบนั้น และเธอก็มั่นใจอีกด้วยว่าซ่งจู่เอ๋อจะต้องได้ยินสิ่งที่เธอพูดออกไปอย่างแน่นอน เพราะเธอนั้นพูดค่อนข้างดังมาก จึงทำให้เธอนั้นรู้สึกอายและรีบออกจากร้านมา ก่อนที่เธอจะกลับไปถ่ายรูปของซ่งจู่เอ๋อไว้ แล้วนำเรื่องราวดังกล่าวมาโพสต์นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปก็ทำเอาชาวเน็ตจีนจำนวนมากออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณตลกมากทั้งที่พนักงานกำลังพูดกันเบาๆ แต่คุณกลับพูดออกมาเสียงดังสุดๆ ปกติการพูดคุยจะต้องเสียงเท่ากันไม่ใช่หรอ ฉันจะพูดแบบเดียวกันถ้าฉันเป็นคุณ ทำไมคุณถึงเขินล่ะ ไม่ใช่คุณที่หลบเลี่ยงภาษีสักหน่อย เป็นต้น แต่ถึงแม้ว่าจะมีข่าวเรื่องการพยายามหลบเลี่ยงภาษีของซ่งจู่เอ๋อออกมา แต่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด จึงทำให้แฟนๆหลายคนนั้นยังคงรอคอย และรอชมผลงานของเธออยู่เป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ